สวัสดีครับ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราก็จะพาท่านมาอัปเดตผลการที่เรารักษาอาการน้ำเยิ้มตรงกิ่งนะครับ เราใช้เวลารักษาตามแนววิธีของเราอยู่เกือบหนึ่งเดือนครับ นี่ครับ เช้าวันนี้เรามาดูปรากฏว่ารอย น้ำเยิ้มที่เคยปรากฏอยู่ตรงนี้เมื่อประมาณเกือบหนึ่งเดือนที่แล้ว เราใช้น้ำส้มควันไม้กับ ปูนแดงนะครับ มาทาทุกสองวันสามวัน มาถึงวันนี้แห้งสนิทครับ เราก็จะไม่ไว้วางใจเราก็คงจะทาไปเรื่อยๆ มีเวลาว่างเราก็เอามาทา นี่คือการรักษาอาอาอาการน้ำเยิ้มตามแผลตามกิ่ง ในกรณีที่เป็นยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็พอที่จะรักษาได้อย่างท่วงทัน มาดูอีกหนึ่งต้นครับหนึ่งแผลซึ่ง เราก็รักษาในลักษณะเดียวกันแต่ว่านี่ครับต้นนี้ นะครับเป็นลักษณะน้ำเยิ้มมาเมื่อภายหลังจากต้นเมื่อกี้นะครับ เราสำรวจเห็นเราก็ใช้สันมีดขูดบางๆ แล้วเราก็เห็นรอยแผลแตกยาวแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้และปูนแดงมาทา มาถึงเช้าวันนี้ครับน้ำเยิ้มนี่น้อยลง เราจึงจะทาไปอีกทาไปเรื่อยๆครับ นี่คือวิธีการ รักษาแต่เบื้องต้นนะครับ